ท้ายแบบตบให้จบ
อุ้ย
อุ้ย
หนึ่งช้อนแล้วก็ทุบมาหลังอย่างนั้นอ่ะเออ
โอ้ยโดนตีกัน
He a boxer. ไม่ค่อยยืดน้ำเก็บ
อ่ะ นี่ครับผมสิงห์อ่วมวันนี้คุณจะมารับมือ นี่ครับรีมู นี่เดี๋ยวรอบที่แล้วครับผมตบผมยับเลยครับผมเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวสิงห์อ่วมจะมา
เอาผมหนักเลยมีกล้องอ่ะ
แก้นะผมอ่ะเดี๋ยวมีน้ำไหม มีน้ำไหมครับหรือไหมแบบ อะไรพี่เตอร์3 ยกผมจะพูดแต่ผมยังไม่คิด
อะไรนะอะไรนะ
บอกว่า3 ยก
three round
3 ยก3 ยกไปเลย
เอา three round
พรุ่งนี้เขามีต่อยด้วยจะได้ซ้อมไปในตัว เฮ้ย
ใครจับเวลา
ก็จับไปเลย
ไม่เดี๋ยวมันไม่เป๊ะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็จบที่3 นาที 40 วิ ซ้ายกับซ้ายครับ อเมริกากับสไตล์ไทยแท้ครับผม
มีขวดเดียวนะครับแบ่งๆกันได้ใช่ไหม วางไว้
เฮ้ยมันยืนมันเดนแมนพี่เตอร์ เฮ้ย เฮ้ยอย่าโดนเช็คคุก
อุ้ยอวดนำ
ของเขาเล่นแรงกันได้เลยนะเนี่ยมันเขายังผ่อนอยู่เลย
อวมนำอยู่เนี่ย อวมนำนั้นเนี่ย
ใช่เหรอ
อืม
ผ่อนยังไม่ออกเลย ยังเป็นอย่างนี้แหละ
อวมนำอยู่ตอนเนี้ย
แต่3 ยกคงผ่อนแรงอะ นำเพราะเป็นสไตล์เดนแมนเปล่า
เดี๋ยวรอเขากดดันก่อน
นี่แต่มวยค่าด้วยกัน
อวมไม่แพ้วงในอยู่แล้วว่ะถ้าอวบเป็นเหมือนคิวบันเมื่อก่อนอวบไม่แพ้วงในอยู่แล้วจริงๆ
ฮะ
หนึ่งพัน
อวบมีโอกาสชนะสวยๆเลยวันเนี้ย
ว่าไม่เนี่ย เอาเป็นหนึ่งนาทีผ่าน
ว่าไม่เน็ตก่อน หนึ่งสองลำตัวให้ดูหน่อยหน่อย หนึ่งสองตัดลำตัว ไอ้ห่าหนึ่งสองตัดลำตัวมือหน้า
มันไม่กดมันรอกดดันด้วยระวัง
รับส่วนด้วยส่วนอ่ะ
เฮ้ย แบบนั้นแหละ อุ้ย โอ้ย เอาแล้ว น้ำหนักเริ่มมาแล้ว
เร็ว
เอาฝ่าหลบหมาด้วย
เร็วครับ
2,000
ระวังนะเขาชอบวนแล้วออก อุ้ย ดูมินิท พี่เตรียมน้ำให้เขาหน่อยได้ไหม
ผมเอามาแล้วขวดนึงแต่มีขวดเดียวนะต้องแบ่งกันนะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ
โอ้ย
้
10 วิ
วิ
5 4 3 2 1
โอเค น้ำเป็นไง
เหนื่อย
น้ำไหมครับเนี่ยเอาน้ำมามึงอ่ะ
ลุกลุกลุก
นู่นน้ำเย็น
พร้อมนะ
Round two
3 2 1 go
เฮ้ยอ้วมเว้ย ไม่ออกช่องเขานะเว้ยเฮ้ย
ผมไม่ได้ตัดนะพี่วิทย์
ฮะ
ผมรันยาวเลยนะ
อ่า หมัดหลังน่ากลัวนะระวังนะ โอ้ยลำตัวคืนพันควันเลย ดี
1 นาทีผ่าน
มัดมัด โอ้ย เอาแล้ว
One minute
เอาแล้วเว้ย ฮะ
1 นาทีสุดท้ายครับ
อายุท้าย
One minute.
วันไม่ได้โอ้ย เอาละทีเนี้ยเข้าทางอ่วมแล้วบูอะ แยก หัดหลังแม่งเพียงมา นี่ รู้ทันเว้ย
30 second
30 วิ โอ้ยมันก็เดินมาฮุก
โอ้โห
หมัดแทงหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยขโมยยกขโมยยก
10
เช่น เขาจะขโมยยกเห็นไหม
5 4
3
3
2
2 1
1น้ำ น้ำเมื่อกี้วางตรงนี้ตรงไหนอะ
นี่ผมวางไว้นี่กันน้องเตะตก ยัง ได้
ตาย
แรงแรงเยอะยิบหาย
บอกแล้ว
แม่งฟิตจริงไอ้เหี้ย เตือนโชว์หุ่นหมูเลย
เฮ้ย
ตัวนะครับ พร้อมนะ 3 2 1
บอก
บอกว่าอ่วมเก่งอ่วมยกสุดท้ายนะปะขอร้องอ่ะ
ขอร้องแหละ
100
ร้อยไปเลย
อย่าให้เสียเชิงนะ
สอนยกนี้เป็นไงบ้างที่ผ่านมา
ตั้งใจน่ะ ยกสองยกนี้เรากินยกท้ายแบบจบให้จบ
อุ้ย
อุ้ย
สวยๆอ่ะเพราะเขาเร่งเครื่องแล้วอ่วมอย่ามาตายยกสุดท้ายนะขอร้องอ่ะ แยบคมๆเขากลัวแยบเราอยู่แล้ว หมัดหลังเองก็ไม่เบาหรอกออกไปเถอะ แยบเสร็จเองช้อนแล้วตุ้ยหมัดหลังหน่อยปะ หมัดหลังเข้าหน้าแยบไปแล้วก็ช้อนแล้วก็ตุ้ยหมัดหลังอย่างนั้นอ่ะ ทำเรื่อยๆไม่ต้องกลัว
อุ้ย
นั่นแหละ 1-2แล้วฮุกตามด้วยเพราะเขาชอบมุด1-2พอเขามุดปุ๊บตบฮุกขวา
อุ้ย โอ้ย
สวย
โอ้ยสวยไม่เข้าไม่เข้า
โอ้ย เก็บ
ไม่เข้าหมดเลย
ไม่เข้าไม่เข้า
1 นาทีผ่าน
โอ้
อุ้ย
ดีผ่านแล้วแต่อยากให้เขาเล่นกันทีสุดท้ายนะไอ้ตัว มันจะเล่นกันทีสุดท้ายแน่นอนมันจะเล่นกับผมทั้งตัวเลยอ่ะ
อู้
ไอ้อ่วมไม่มาได้ว่ะเนี่ย
โอ้ยโดนตีกาได้ไปเลย
ดีมากอ่วมจะหมดยกแล้วเร็ว ลุยออกอาวุธหน่อย นั่นแหละ จะหมดยกแล้วอ่วม ยกสุดท้ายแล้ว นั่นแหละคุณมาเต้50 คนตอนนั้นโหดกว่าเยอะ
นึกถึงตอนนั้นดิ
ออกอาวุธนะอ่วมแล้ว
เอาเดิน
ลุย
ลุย โอ้ย
เบียดไปเบียดไป ออกอาวุธออกอาวุธ
1 minute last.
นี่สุดท้ายนี่สุดท้ายไม่เดินเครื่องแน่
นาทีสุดท้ายนะ ออกอาวุธออกอ่วม เขาจะกินเราเพราะเขาออกอาวุธเยอะกว่านี่แหละยุคนี้
โอ้
โอ้ยไม่สวยแล้ว
มา เขาหมดแล้วเฮ้ยเขาหมดแล้ว
30 seconds.
เอาทีวิ กัดฟันว่าโอ้ย ช้อนรอช้อนขมุด แยก
Yeah, break, break.
เฮ้ย
อีกสุดท้ายแล้ว10
10, 9, 8, 7, 6,
แม่งขโมยยกนี่หว่า
5, 4, 3, 2,
โอ้
1.
โอ้โห เป็นไงถึงอ้วม
โอ้ตายตายตาย
ฟิตไหม
ฟิตชิบหาย
ฟิตจัด
Good.
สุดยอดเป็นไงสิอ้วมอธิบายหน่อยดิเป็นไงบ้าง แม่ง 18 ปอดกูบอกแล้ว
ก็ ใช่เขาแรงดีมาก
เออ
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
ผมเป็น
แชมป์นะครับอันนี้เป็นแชมป์รายการแบบที่อเมริกานะครับผมนี่เอ้ยของเราไม่ธรรมดา แชมป์ Street Fight
Very pretty. Yeah, he got that too.
โดนอยู่นี่แหละเองหมุนแล้วมาหลังบอกเองเก่ง
สุดยอดครับผมฟิตจริง
เออที่เก่งหมุนแล้วก็เคาน์เตอร์
สุดยอดสุดยอด นี่อดีตทีมชาตินะครับแต่พูดไปเดี๋ยวจะเสียหายไปเนี่ย ฮะ
พูดได้
ฮะ
พูดได้
นี่เคยซ้อมทีมชาติ
เออ